สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวเคสจาก Spigen X Cyril ที่มาพร้อมกับวัสดุผสมที่ทำออกมาได้ดีมาก มีลวดลายสวยเท่สะดุดตาสุดๆ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูคลิปรีวิวได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ ในคลิปนี้ผมมารีวิวเคสจาก Spigen อีกหนึ่งรุ่น นั่นคือ Spigen Ultra Hybrid T เคสใสโชว์สีตัวเครื่องสวยๆ และที่สำคัญมาพร้อมกับปุ่มออกแบบพิเศษสำหรับ Camera Control บน iPhone 16 ทุกรุ่นด้วยครับ ซึ่งทำมาได้น่าใช้ ใช้งานได้ลื่นๆ สะดวกใช้มาก แถมยังปกป้องปุ่ม Camera Control อีกด้วย เราไปชมกันเลยครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันก่อนครับ ตัวกล่องยังคงเป็นกล่องกระดาษสีขาวเรียบง่ายสุดๆ ในสไตล์ Spigen ด้านหน้ามีแค่แบรนด์ กับสติ๊กเกอร์แปะบอกชื่อรุ่น กับรุ่นของ iPhone ที่รองรับ ด้านหลังกล่องจะเป็นข้อมูลทั่วๆไปสำหรับเคสรุ่นนี้จะมี 3 สีนะครับ เคสใส กราไฟต์และสี Frost Black เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ โดยฝากล่องด้านบนออกแบบมาให้มีแถบให้ดึงเปิดกล่องได้ง่ายๆ เมื่อเปิดออกมาด้านในจะมีซองพลาสติกบรรจุเคสอยู่ครับ เรียบง่ายสุดๆ เรียกว่านี่เป็นแพ็กเกจปกติของแบรนด์ชื่อดังนี้เลยครับ เราไปดูที่ตัวเคสกันครับ เคสนี้จะเป็นเคสแบบใสนะครับ ตอนเอาออกมาจากซองบนตัวเคส จะมีพลาสติกปิดอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ป้องกันการขูดขีดด้านในและด้านนอกของตัวเคสด้วยครับ ก่อนใช้งานอย่าลืมดึงแผ่นพลาสติกออกก่อนนะครับ ตัวเคสรุ่นนี้ออกแบบมาสวยมาก เรียกว่าผมเห็นปุ๊บสั่งปั๊บเลยครับ แต่ที่พิเศษสุดๆ คือ ตัวเคสรุ่นนี้ผลิตจากการผสมผสานวัสดุ 2 ชนิดเลยครับ นั่นคือโพลีคาร์บอเนตและเทอร์โมพลาสติกโพลียูรีเทน โดยจุดเด่นของโพลีคาร์บอเนตคือ เป็นพลาสติกที่แข็งแรง ทนทาน และมีความใสที่ดี รองรับแรงกระแทกได้ดี จึงป้องกัน iPhone จากการกระแทกหรือรอยขีดข่วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื้อวัสดุแข็งทำให้เคสมีความคงรูป ในขณะที่เทอร์โมพลาสติกโพลียูรีเทนหรือ TPU เป็นพลาสติกที่ยืดหยุ่นและนุ่มกว่าโพลีคาร์บอเนตทำให้เคสที่ผลิตจาก TPU มีความยืดหยุ่นและโอบรัด iPhone ได้ดี ทนทานต่อการสึกหรอ การขีดข่วนและป้องกันการหลุดลื่นมือได้ดี อีกทั้งมีความสามารถในการซึมซับแรงกระแทกได้ดี ช่วยป้องกันความเสียหายจากการตกหรือการกระแทกได้ดีด้วยครับ โดยทั่วไปแล้วเคสที่ทำจากโพลีคาร์บอเนตมักจะให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานและโปร่งใส ส่วนเคสที่ผลิตจาก TPU จะให้ความรู้สึกยืดหยุ่นนุ่มนวลและโอบรัดตัวเครื่องได้ดี ซึ่งเคสรุ่นนี้ผลิตจากวัสดุ 2 ชนิดผสมผสานกันทำให้ได้ข้อดีจากวัสดุทั้ง 2 ชนิด ทั้งการป้องกันที่ดีในแง่ของความแข็งแรงจากโพลีคาร์บอเนตและความยืดหยุ่นในการรับแรงกระแทกจาก TPU นั่นเองครับ ช่วยปกป้องการขูดขีดริ้วรอยการตกกระแทกที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องไทเทเนียมของ iPhone 16 Pro Max ได้ดี เนื้อวัสดุที่มีความยืดหยุ่นนี้ ยังทำให้การใส่และถอดเคสทำได้ง่ายสะดวกมากๆเลยครับ เราไปดูที่ด้านในของเคสกันก่อนครับสำหรับเคสรุ่นนี้พิมพ์ลาย 2 ชั้นทั้งด้านนอกและด้านใน ลายพิมพ์สวยคมชัด บริเวณด้านในนี้ตรงวงแหวน MagSafe จะเขียนว่า Magnetic Case for iPhone MagFit พร้อมหมายเลขสิทธิบัตรเอาไว้ด้วยครับ ด้านล่างพิมพ์คำว่า Spigen Inc. Irvine California อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของเคสรุ่นนี้ คือการออกแบบมาโดยใช้เทคโนโลยี Air Cushion หรือช่องอากาศที่มุมทั้ง 4 ด้านในของเคส โดยมีข้อความพิมพ์บอกที่ด้านบนของตัวเคสด้วยครับ โดยช่องอากาศนี้จะช่วยดูดซับและกระจายแรงกระแทกเมื่อโทรศัพท์ตกหล่นหรือโดนกระแทกทำให้ตัวเคสสามารถปกป้องตัวเครื่องจากความเสียหายได้ดีขึ้นครับ เราไปดูที่ขอบด้านซ้ายของตัวเคสกันครับ ด้านซ้ายจะมีปุ่ม Action ปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียง แต่ละปุ่มจะเจาะช่องเล็กๆด้านซ้ายและขวาของทุกปุ่ม เพื่อให้การกดทำได้นุ่มขึ้น ที่สำคัญเคสรุ่นนี้ด้านในตรงปุ่ม ออกแบบมาให้ขึ้นรูปยกขอบขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้การกดปุ่มทำได้ง่ายขึ้นไม่ต้องออกแรงกดเยอะ สะดวกใช้มากครับ ถัดลงมาจะพิมพ์แบรนด์ Spigen ให้ทราบ เราไปดูที่ด้านขวาของเคสกันครับ จะเป็นปุ่ม power ที่เจาะช่องด้านข้าง และด้านในยกขอบขึ้นเล็กน้อยเช่นกันทำให้กดปุ่มได้ง่ายกดได้นุ่ม ถัดลงมาตรงส่วนของ Camera Control ที่มาพร้อมกับ iPhone 16 ทุกรุ่น เคสรุ่น Ultra Hybrid 3 นี้ยังออกแบบมาเป็นพิเศษ มีปุ่มตรง Camera Control ช่วยปกป้องปุ่มบนตัวเครื่อง ซึ่งปุ่มนี้ไม่ใช่ปุ่มพลาสติกทั่วๆไปนะครับ แต่ออกแบบมาเป็นพิเศษด้วยวัสดุต่างๆถึง 5 ชนิด ประกอบด้วยพลาสติก ซิลิโคน สแตนเลส แผ่นวงจรพิมพ์ และกระจกที่ถูกเคลือบผิวด้วยสารพิเศษ เพื่อลดการสะท้อนแสงที่ทำให้เราสามารถแตะกดเบาๆ แตะแล้วลากเพื่อควบคุมการทำงานของปุ่ม Camera Control ได้อย่างลื่นไหล ไม่ต่างไปจากการกดสั่งงานบนตัวเครื่อง iPhone โดยตรงเลยครับ ครบเครื่องทั้งการปกป้องและการใช้งานเลยครับ ถัดลงมาจะมีช่องสำหรับคล้องสายรัดข้อมือ เราไปดูด้านล่างกันบ้างครับ เจาะช่องสำหรับไมโครโฟน พอร์ต USB-C และลำโพงมาพอดีเป๊ะ ช่องเจาะคมไม่มีรอยประกบของแม่พิมพ์เลยครับ ออกแบบมาดี งานผลิตดีมากเลยครับ ที่สำคัญช่องสำหรับชาร์จนั้น เผื่อพื้นที่ขยายออกมา เวลาใช้งานกับสายชาร์จที่มีหัวชาร์จกว้างๆ ไม่มีปัญหาในการเสียบชาร์จไม่เข้า เสียบชาร์จไม่สะดวกเลยครับ เราไปดูที่ด้านหลังเคสกันต่อครับสำหรับเคสที่ผมสั่งมานี้เป็นรุ่น White จะเป็นแบบใสนะครับ เวลาใส่เครื่องเข้าไปยิ่งสวยเลยครับ สีไหนก็สวย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เคสรุ่นนี้มาพร้อมกับวงแหวนแม่เหล็กที่ Spigen เรียกว่า MagFit รองรับการชาร์จไร้สาย MagSafe พร้อมสำหรับการชาร์จแบบไร้สายหรือใช้กับแท่นวางต่างๆบนโต๊ะหรือในรถได้เลยครับ เรียกว่าครบเครื่องทั้งความสวยและความคุ้มค่าสำหรับด้านบนเจาะช่องสำหรับเลนส์กล้องมาพอดี พร้อมยกขอบปกป้องเลนส์ ป้องกันเลนส์เวลาวางเครื่องได้ดีครับ หมดห่วงว่าเลนส์จะถูกกระแทกหรือเป็นรอยได้เลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น บริเวณที่มุมทั้ง 3 ของเคส ยังยกขอบขึ้นเล็กๆ ทำให้เวลาวางเคส ตัวเคสไม่สัมผัสกับพื้นที่วางโดยตรง ช่วยไม่ให้ด้านหลังของเคสเป็นรอย ไม่ถูกขูดขีดง่ายด้วยครับ เมื่อลองเอาแผ่นแม่เหล็กมาวางทดสอบจะเห็นแม่เหล็กด้านในเคสชัดเจนเลยครับ สำหรับเคสรุ่นนี้น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 40 กรัมเท่านั้น เบามากครับ เราไปใส่เคสแล้วไปดูการใช้งานกันครับ การใส่ทำได้ง่ายและสะดวกมากๆ เมื่อใส่เคสเข้าไปแล้วการถือจับในมือทำได้กระชับพอดีมือมากครับ บริเวณด้านหน้าขอบด้านข้างก็ยกสูงขึ้นช่วยปกป้องหน้าจอ และไม่ดันฟิล์มป้องกันหน้าจอด้วยครับ หายห่วง ปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องก็กดได้สะดวกไม่ต้องออกแรงกดเยอะเลยครับ การแตะสั่งงานต่างๆก็ทำได้ง่ายไม่มีปัญหาครับ เราไปดูด้านหลังกันบ้าง เคสแบบใสมีข้อดีคือทำให้เราเห็นสีของตัวเครื่องที่เราเลือกมา สวยโดดเด่นสะดุดตามากครับ และยังเห็นโลโก้ของ Apple ด้วย เรียกว่าใครเห็นก็ทักว่าซื้อเคสรุ่นนี้จากที่ไหน บริเวณเลนส์ขอบของเคสที่ยกขึ้นมาก็ปกป้องเลนส์เครื่องได้ดี MagFit ก็ทำให้การใช้งานผ่าน MagSafe ทำได้ง่าย จะชาร์จไร้สาย หรือใช้กับอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ก็ทำได้สะดวกเลยครับ แม่เหล็กดูดแรงมั่นใจหายห่วงครับ บริเวณด้านล่างช่องต่างๆ ก็ออกแบบมาพอดีเป๊ะ เราไปดูที่ปุ่ม Camera Control กันบ้างครับ ตัวปุ่มเรียบไปกับตัวเคส เหมือนเวลาที่เราใช้งานเครื่องจริง ๆ เลยครับ การใช้งานต่างๆ ทั้งการแตะ การกด การแตะแล้วลากเพื่อเลือกตัวควบคุม ความรู้สึกในการใช้งานไม่ต่างจากการใช้งานบนตัวเครื่องเปล่าๆเลยครับ smooth ลื่นไหลมากๆ ซึ่ง Spigen ทำออกมาได้ดีเลยครับ ออกแบบมาได้ลงตัวสุดๆ นี่เป็นเคสอีกหนึ่งรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับ iPhone 16 ทุกรุ่นได้อย่างลงตัว ครบเครื่องมากๆเลยครับ เพื่อนๆที่กำลังมองหาเคสที่ครบทั้งการปกป้องตัวเครื่อง ป้องกันทุกปุ่มอย่างมั่นใจ ถือจับกระชับมือ ควบคุมและสั่งงาน Camera Control ได้อย่างคล่องตัว แนะนำเคส Spigen Ultra Hybrid T รุ่นนี้เลยครับ ทั้งสวยและคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ทั้งวัสดุดี ผสมผสานจุดแข็งจากวัสดุ 2 ชนิด คุณภาพการผลิตดี เนื้องานดี ราคาดี ชอบสีไหน สีไหนเป็นสีโปรดไปเลือกใช้กันได้ครับ สวยทั้งรูปจูบก็หอม คุ้มค่า แนะนำเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูลิงก์ในการสั่งซื้อได้จากคำอธิบายใต้คลิปนี้ และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือแตะบนปุ่มดูผลิตภัณฑ์ ผมซื้อเองรีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ